นี้เอาบรรยากาศหน้าร้านมาให้ชมกันนะคะ ออเดอร์เยอะมากทั้งสองสาขาเลยค่ะ ทั้งสาขาบิ๊กซีอุบลสแควร์แล้วก็สาขากลางเมืองวัดสว่างอารมณ์ ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านที่แวะมาอุดหนุนนะคะ ช่วงนี้ส้มดูแลทั้งสองสาขาเหนื่อยมากๆเลยค่ะ แต่ก็มีกำลังใจเพราะว่าคุณลูกค้านี่แหละค่ะ ช่วงนี้ลูกค้าเยอะขึ้นมากๆทั้งสองสาขาเลย ใครที่ถามแฟรนไชส์ไว้ส้มอัปเดตให้ท้ายคลิปนะคะ ช่วงนี้เมนูใหม่ทางร้านก็ขายดีมากๆค่ะวันนี้มีพี่ลูกค้าที่มาจากจังหวัดสุรินทร์เขาบอกว่ารอบที่แล้วมาธุระที่อุบลก็เลยแวะมาลองรอบนี้กินข้าวมาอิ่มมากๆ แต่ก็ยังต้องแวะมาค่ะ เพราะว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้กลับสุรินทร์แล้วเดี๋ยวไม่ได้กินถ้าพี่เขาผ่านมาเจอคลิปนี้อยากจะบอกว่าส้มดีใจมากๆแล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ทำให้โตเกียวร้านเล็กๆของเรามีกำลังใจลูกค้าพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าแป้งไม่เหมือนที่ไหนเลย ทั้งหอมแล้วก็กรอบมาก ส่วนตัวไส้กินดูก็รู้เลยว่าคุณภาพมาก ร้านเราเป็นโตเกียวแป้งกรอบไส้แน่นนะคะ ตอนนี้มีเมนูให้เลือกทั้ง เก้าสิบห้า ไส้มีทั้งคาวแล้วก็หวานค่ะ ใครชอบโตเกียวไส้แน่นๆแบบนี้ต้องแวะมาลองนะคะ ส่วนแฟรนไชส์ส้มกำลังทำใบสมัครนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะรีบมาลงให้เลยจ้า เรามีใน Delivery Grab แล้วก็ ไลน์ แมน ใครสะดวกสามารถแวะไปทั้งสองสาขาได้เลยนะ ช่วงนี้อากาศดีมากแวะมาเจอกันที่โตเกียวจงเจริญนะคะ